สวัสดีจ้าทุกคนยินดีด้วยกับการที่สอบติดแล้ว เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็คงติดที่จุฬานะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลย วันนี้เราจะมาพูดถึงหอพักบริเวณจุฬาว่าถ้าเราได้เข้ามาเรียนที่จุฬาแล้วเนี่ยเรามีที่พักแบบไหนบ้าง หรือว่าเราควรจะดูที่พักบริเวณไหน ตรงไหนมีข้อดีข้อเสียยังไง เราก็จะทำไปทั้งหมด 4 วิดีโอเกี่ยวกับหอพัก ลองเข้าไปเช็คในช่องก็ได้ว่าลงหรือยัง หรือถ้ายังไม่ได้ลงก็กด subscribe เอาไว้แล้วก็ให้มันแจ้งเตือนตอนที่คลิปลงแล้วละกัน <laughs> คลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะพูดถึงหอในแล้วก็หออยู่รวมถึงเปรียบเทียบ2หอด้วยเพราะว่าเราเคยอยู่มาทั้ง2หอเลยรอติดตามนะจ๊ะ เรามาเข้าเรื่องคลิปนี้กันเลยดีกว่า เราก็จะแบ่งออกมาเป็น 3 อันเนาะ อันแรกคือบริเวณที่อยู่รอบๆจุฬาเดินได้หรือว่านั่งวินไม่เกิน 20 บาทอะไรประมาณนี้ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีสยาม สนามกีฬาแห่งชาติ แล้วก็บรรทัดทอง 3 ที่นี้ก็อย่างที่บอกไปมันสามารถเดินมาเรียนก็ได้ จะนั่งรถป๊อปของมหาลัยก็ได้ รถป๊อปนี่ฟรีด้วยแล้วก็ยังมีวินมอไซค์เนาะ ถ้าอยู่บริเวณนี้นะ มาเรียนเนี่ยไม่เกิน 40 บาท แล้วก็สามารถนั่งรถเมล์ได้ แต่รถเมล์กรุงเทพก็อย่างที่รู้กันมันจะมาหรือไม่มา อันนี้ก็อีกเรื่องนึง อาจจะต้องรอนาน ทางเลือกที่เราอยากแนะนำทุกคนที่สุดก็คือ Move Me Move Me มันเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นเหมือนตุ๊กๆแต่เป็นรถไฟฟ้า เราก็เรียกในแอป แล้วเขาก็จะมารับเราภายในเวลาแบบไม่เกิน 15 นาทีอะแล้วราคาคือถูกมาก เราไม่เคยเจอเกิน 20 บาท ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ดังนั้นบริเวณนี้การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวก หอที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีหอยูหอใน แล้วก็จะมีคอนโดต่างๆ ที่อยู่ตรงสถานีสนามกีฬาตามซอยอะเนาะ แล้วก็มี Triple Y ที่อยู่บนมิดทาวน์ IDEO ที่เขาชอบอยู่กัน CUI House CU Terrace อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหอที่อยู่แถวนี้เนาะ ก็จะมีราคาตั้งแต่แบบอย่างหอในเนี่ย 3,000 บาทก็อยู่ได้แล้ว ในขณะถ้าไปอยู่คอนโด มันก็จะเริ่มต้นที่ 18,000 หรือว่าขึ้นไปถึง 30,000 40,000 ก็มีเหมือนกัน บริเวณที่ 2 ที่ทุกคนมักจะไปอยู่กัน ก็จะไกลออกมาอีกนิดนึง ศรีพระยา บางรัก ราชเทวี บริเวณนี้ก็หอจะเยอะ หอจะมีช้อยให้เลือกเยอะ ราคาจะถูกลง แต่ก็แลกกับว่าเราอาจจะต้องเดินไกลขึ้นนิดนึง หรือว่าถ้าลืมของบางคนก็อาจจะขี้เกียจกลับไป บางทีเขาก็นั่งรถเมล์กัน รถเมล์ก็ประมาณ 12 บาท 8 บาท อะไรประมาณนี้ หอแถวนี้เนี่ย Move Me ก็ยังไปถึงนะ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด มันจะไปถึงแค่แบบชายขอบที่ค่อนข้างติดกับกลางเมืองแล้วอะอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าพูดถึงตัวหอพักเนี่ย อันนี้มันจะเป็นเหมือนเขาจะมีตึกแล้วเขาก็แบ่งเป็นชั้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 นให้เด็กเข้าไปอยู่ มันก็จะอยู่ตามซอกตามซอย กลับดึกๆก็อาจจะมีน่ากลัวบ้างนิดหน่อย หอบริเวณเนี้ยก็จะราคาประมาณ 4,000 6,000 8,000 แล้วแต่เลยบางอันก็อยู่กับเพื่อนได้บางอันก็อยู่คนเดียวความแตกต่างกับหอยูที่เราบอกว่าราคามันแทบจะไม่ต่างกันเลยเนี่ยก็คือกฎมันจะน้อยกว่าบางที่เราเอาเพื่อนเข้ามาได้ด้วยหรือว่าบางที่อาจจะทำอาหารได้มีตู้เย็นให้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะแตกต่างกันตรงนี้บริเวณสุดท้ายที่หลายๆคนมักจะไปอยู่กันก็คือตามแนวรถไฟฟ้า BTS ในทุกๆเช้าก็ต้องนั่ง BTS มาเนาะซึ่ง BTS ก็อย่างที่รู้กันราคามันก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นแล้วก็ยังมีเวลาที่จะต้องเตรียมตัวสำหรับรอ BTS บ้างแล้วก็มีคนเยอะมากบางที BTS มันก็เต็มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีถ้ากลับดึกเราก็ต้องกลับให้ทัน BTS 5 ทุ่มเนี้ยก็ต้อง move ออกจากมหาลัยแล้วซึ่งบางทีเราอาจจะอยากอยู่ดึกกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยข้อดีก็คือเราอาจจะได้เป็นคอนโดอยู่คนเดียวได้ทำอาหารได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะก็จะเห็นว่าบริเวณที่นิสิตจุฬาเขาชอบอยู่กันเนี่ยมี3บริเวณคือบริเวณใกล้ๆสยามบรรทัดทองแล้วก็ BTS สนามกีฬาไกลออกมาหน่อยก็จะเป็นพวกสีพญาบางรักอะไรแบบนี้แล้วก็สุดท้ายคือไกลออกไปเลยก็จะเป็นตามแนว BTS เดินทางด้วย BTS สะดวกแต่ว่ากลับดึกก็อาจจะมีเคอร์ฟิวนิดหน่อยอะไร EP ต่อไปเราจะมาพูดถึงหออยู่ ก็จะมีประสบการณ์ที่เราแล้วก็รวมถึงเพื่อนคนอื่นเนี่ยได้แชร์กันเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหออยู่เป็นยังไงและ EP ต่อไปก็จะพูดถึงหอในแล้วก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียบรรยากาศห้องเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเนาะโอเคสำหรับ EP นี้นะก็หวังว่าทุกคนก็จะมีข้อมูลมากขึ้นในการเลือกหอแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจเนาะยิ่งช่วงนี้แบบสถานการณ์มันเรียนออนไลน์ด้วยเราคิดว่าการเช่าหอก็คงไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นเพราะว่าบางคนอาจจะเรียนออนไลน์ที่บ้านก็ได้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาถามกันได้ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็จะใน IG ก็ได้รวมถึงเรื่องของการสอบเข้าการรีวิววิชาเรียนของเราที่อักษรเนี่ยก็เข้าไปดูใน channel ได้เลยขอบคุณมากเลยทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย